กินขาดแล้ว
สบายดีจ้า วันนี้มาขายข้าวกล่องนะจ๊ะ ข้าวกล่องชมพู่พัดพง
ขาดขาด
นี่ แม่ค้า แม่ค้าสวยๆ
แม่ค้าสวยค่ะ
ข้าวกล่องชมพู่พัดพงไอ้อะไรนะ อะไรวะ ชื่อดังอ่ะ หมูทอดอะไรนะ หมูชมพู่พัดพงชื่อดังอ่ะ ใช่ไหม
คือมีแบบ
ที่ลูกค้าถามหาดีๆอ่ะ
เจ้าดัง
ฮะ เจ้าดัง
นี่ค่ะพะแนงไก่ค่ะ ใส่ถุงค่ะ
อืม ฮะ
ใส่ถุง
ถุง
เดี๋ยวฉันมีมือเดียว
อืม
แต่รู้ปีมาใส่
สี่สิบค่ะ ใช่ละ
แม่ค้าอุดมสมบูรณ์ แม่ค้าอุดมสมบูรณ์มาก หมูทอดชื่อดัง นี่ แม่ค้า ข้าวกล่องชมพู่นะจ๊ะ ข้าวกล่องชมพู่จ้ะ อยู่หน้าตึกยูไนเต็ดนะจ๊ะ นี่น่ากินมาก อืม โอเค ซ้ำนี่แหละ คลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดี